ข้อสี่นะครับ think like a giver นะครับ คืออะไร think like a giver ตรงตัวเลยครับ ตรงตัวเลยครับ คิดแบบผู้ให้ คือมนุษย์เราอาจจะมีสองแบบครับ ประเภทแรกผู้รับจะรับอย่างเดียวเลย ประเภทที่สองผู้ให้ คนที่คิดแต่จะเป็นผู้รับ คนที่คิดว่าเฮ้ยต้องการจะรับอย่างเดียวเลย เมื่อไหร่จะมีคนเอาของมาให้ เมื่อไหร่ตลาดจะให้กำไรจากเรา เมื่อไหร่บุญกุศลจะให้บุญกุศลกับเรา ทำบุญไปเมื่อไหร่จะได้ อย่างเงี้ย ถ้าคิดแต่จะเป็นผู้รับนะ ถ้าคิดแต่จะเป็นผู้รับนะ จิตใต้สำนึกเราจะกลายเป็นคนอ่อนแอครับ คนที่ทำอะไรไม่ได้ คนที่ทำตัวน่าสงสาร คนที่ทำตัวดราม่า คนประเภทนี้จะคิดแต่เป็นผู้รับ และเมื่อคิดแต่เป็นผู้รับ จักรวาลก็จะไม่ได้ให้ทรัพย์สินเงินทอง ถ้าเกิดคุณคิดแบบเป็นผู้ให้ครับ คุณสมบัติของผู้ให้ ผู้ให้ต้องรวยครับ ต้องมั่งคั่งถูกไหม ถ้าเราไม่มั่งคั่งเราไม่เหลือเฟือเราจะให้คนอื่นได้ไงครับ ไม่มีทางถูกไหม ถ้าคุณคิดแบบผู้ให้ จิตใต้สำนึกเราเนี่ยจะทำให้เรามีความมั่งคั่งและเหลือเฟือ เพื่อที่จะได้ให้คนอื่น ผู้รับคือรอรับไง จิตใต้สำนึกก็จะจัดการเลยครับ สมองจะจัดการ โอ้ยฉันเป็นผู้รับ ฉันอ่อนแอ ฉันจน ฉันไม่มีเงิน ฉันรอรับอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเราคิดเป็นผู้ให้ ฉันต้องให้ ให้อะไร เอาให้ทิปพนักงานก็ได้ ให้ทิปคนเด็กจอดรถก็ได้ ให้อาหารสัตว์ก็ได้ ให้อะไรก็ได้ เราคิดแบบผู้ให้ จิตใต้สำนึกเราครับ จะสั่งการให้เรารวยขึ้นครับ เพราะถ้าเราไม่รวย เราไม่เหลือเฟือ เราจะให้ไม่ได้ถูกไหม คุณไม่มีเงินแล้วคุณจะให้เงินได้ไง ถ้าเราคิดจะเป็นผู้ให้ จิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานแล้ว เฮ้ย กูต้องมีมากกว่านี้ว่ะ กูต้องเหลือเฟือมากกว่านี้ เพื่อจะให้ ให้ได้ไม่เดือดร้อน ให้โดยเราไม่เดือดร้อน ให้โดยสามารถให้ได้เยอะกว่านี้ นี่การคิดแบบผู้ให้ มันคือพื้นฐานของคนสำเร็จนะครับ ถ้าคุณคิดแบบผู้ให้ คุณจะร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือครับ เพราะมีแต่คนร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือเท่านั้นที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และให้ได้ มันเริ่มจากจิตใต้สำนึกคุณครับ ที่อยากเป็นผู้ให้ แล้วคุณจะได้ความมั่งคั่ง เพื่อที่จะไปให้ ถ้าคิดแบบผู้รับอ่ะ มันจะจนนะครับ เพราะผู้รับอ่อนแอไม่มีตังขาดทุนใช่ไหม ผู้รับไม่มีเงินถูกไหม ถ้ามีเงินแล้วจะรอรับทำไม ถูกไหม คือรอรับซิกได้ แต่คุณอย่าลืมแกะซิกที่ผมให้ด้วยนะครับ ว่าทำไม เพราะอะไร แล้วถ้าเกิดคุณคิดแบบผู้ให้ คุณก็อาจจะแชร์แบบคนในกลุ่มก็ได้ถูกไหม ถ้าเรามือใหม่ไม่รู้จะแชร์เทคนิคอะไรก็ให้อะไรนะครับ ก็ลองแบ่งไหมนะครับ แบบเอออาทิตย์นี้เทรดได้สิบเหรียญ ก็หนึ่งเหรียญสามสิบบาทใช่ไหม ลองให้อาหารสัตว์จรจัดดูไหม สามสิบบาทก็อาหารถุงนึงถุงใหญ่เลยนะทุกคน สามสิบบาทไปซื้ออาหารให้เขาอิ่มได้ สามสี่ วันเลยเออ นะครับ นี่คือการคิดแบบผู้ให้นะครับ Think like a giver.